สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิว คอมแบทนะครับ สูง สิบสอง นิ้ว สิบสอง กิฟทีนะครับผม นี่ครับ นี่เลย นี่ครับผม นี่ครับ สิบสอง กิฟทีนะครับ นี่ฮะ ไล่ขึ้นมาครับ เนี่ย สิบสอง กิฟ อ่า สั่งตัดนะครับ เหมือนกันนะ เป็นหัวจ้ำนะ เป็นหัวจ้ำนะครับ พื้นอย่างหนานะครับผม เย็บใต้พื้นด้วยจะมีความแข็งแรงนะฮะ จะมีความแข็งแรงกว่า เย็บข้างอย่างเดียว นี่เย็บใต้พื้นด้วย ก็เปลี่ยนคู่ใหม่ครับ คู่เก่าก็ทรง อา นะ ทรง อา นี่ครับผม คู่เก่าผมใส่มาสองปีแล้ว เป็นสิบกิฟนะครับ เห็นไหม สิบกิฟเนี่ยขาดไปแล้วครับ สองปี นี่ฮะ ตรงนี้ขาดหมดแล้วเห็นไหม ก็อันนี้ก็รองเท้าตัดเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมครับ ขาดหมดแล้ว ทนมากนะครับ เนี่ยรองเท้าตัดเหมือนกัน หัวจ้ำเหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นหัวจ้ำที่เลี้ยวกว่านะครับผม นี่ครับ สั่งตัด ตัดทั้งคู่เลยนะ เป็นรองเท้าตัดทั้งคู่ ครับ ก็มันจะสูงขึ้นมาอีกประมาณสองนิ้วนะฮะ ประมาณนี้ ของเก่ามันก็จะสั้นกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ มันจะสูงกว่าอีกสองนิ้ว อันนี้สิบกิฟทีนะครับ สิบกิฟ ขาดคนละเสียดายมากเลยคู่นี้ สองปีแล้วครับ ถึง ถึงเวลาแล้วครับ ดูพื้น ดูจากด้านข้างแล้วใส่จนเรียบไปหมดแล้วฮะ เดินนี่รอบสนามบินมาแล้ว ไม่รู้กี่สิบโลนะฮะ คู่นี้เดินสองปี ส่วนนี้จะเป็นพื้นแบบนี้นะครับผม ลักษณะนะครับ คนละแบบนะ ในหัวจะแหลมกว่าหน่อยนึง แต่เป็นพื้นลุยเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ได้เย็บใต้พื้นนะ แต่ก็ทนทานเหมือนกันนะ แต่ก็มีหลุดบ้างแต่ผมเอากาวติดไปที แล้วก็สมควรแก่เวลาสองปี ส่วนนี้ก็จะมีการเย็บเย็บเย็บใต้พื้นมาดอกยางอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป็นหัวจ้ำเหมือนกันนะ ผมจะชอบหัวจ้ำสูง สิบสอง นิ้วนะครับ มันจะมี อ่า สิบกิฟ แปดกิฟก็มี แล้วแต่เราจะสั่งนะครับ แต่ผมเอา สิบสอง กิฟนะฮะ มันจะสูงหน่อย นี่ครับ เป็นรองเท้าสั่งตัดเหมือนกันนะ นี่เหมือนกันลองใส่ดูแล้ว ทรง อา นะครับ เนี่ยครับ ก็มารีวิวเก็บไว้นะครับ ว่า สวยทนทาน น่าจะทนทานเหมือนกันนะ คอมแบทนี้ใส่ได้สองปีก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมว่า นะครับ เป็นรองเท้าสั่งตัดทั้งคู่เลยครับ แต่นี้อีกเป็นของยี่ห้อหนึ่ง อันนี้มันเป็นของทบเนาะ ทรงทบเก่าเลยนะฮะ ขาดมาแล้วได้ ใส่มาทนทานมากดูนี่ขาดหมดแล้ว อันเก่านะ นี่บิดหมดละ ก็ตัดสินใจ ตัดคู่ใหม่ อันนี้ก็เป็นเบอร์เก้านะพื้นเห็นไหมพื้นเบอร์เก้าเท่ากันครับ ครับเป็นเป็นนันยางก็ประมาณเบอร์ ผมใส่ก็ประมาณเบอร์สี่สิบสี่นะฮะ สี่สิบสี่เข้าลูกพอดีเป๊ะเลยใส่พอดีเป๊ะเลย มันข้างในเป็นระบุเป็นฟองน้ำนะครับ นิ่มมากเลยครับนี่ แต่ของเก่าจะไม่มีจะเป็น จะเป็นผ้าอย่างนี้นะฮะ เป็นผ้าระบายอากาศดีเหมือนกัน แห้งเร็วดีเหมือนกันถ้าโดนน้ำนะฮะ แห้งเร็ว เป็นผ้าหนังแท้นะครับ หนังแท้ทั้งคู่เลย อันนี้จะเป็นทรงรุ่นเก่า แต่ทรงรุ่นใหม่จะทำออกมาเป็นทรงอาร์แบบนี้หมดแล้ว เนี่ยครับ จะมี รับการรองเท้ากัดนะฮะ แต่นี่เป็นฟองน้ำแถบเลยนิ่มมากเลยครับผม รุ่นใหม่ก็จะออกแบบมาไม่ให้กัดรองเท้ามากมายนะ ผมชอบตรงกิฟ กิฟตัวนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันนะ ตัวเก่าเนี่ย สิบสองกิฟเนี่ย ของเก่านะ อันจะเป็นหูออกมานอกนะฮะ คนละทรงกันนะ แต่อันนี้จะเป็นหู หู หูเรียบออกมา หูเรียบนะครับ จะ จะไม่ จะไม่นูน จะไม่โค้งวน จะออกแนวเรียบๆ สวยคนละแบบนะฮะ โอเคครับผม ก็ลองใส่ดูแล้วกระชับเท้าดี ขอบคุณมากนะสำหรับสำนักยี่ห้อนี้ โอเคครับ ก็รีวิวเก็บไว้ รองเท้า สิบสอง กิฟที สูง สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วแต่เราจะสั่ง อันนี้แต่ว่าเป็นสูงที่สุดละ สิบสอง กิฟเนี่ย ส่วนเก่ามัน สิบ กิฟ เป็นกิฟเด็ก แล้วก็มีแบบตาไก่ก็มีนะ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมชอบกิฟเนี่ยมันจะทนทานหน่อย ทนทานเหมือนกันแหละ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ทรงคนชอบแบบไหน ชอบไม่เหมือนกัน โอเคครับ สวัสดีครับ รีวิวรองเท้าจบแล้ว